ทำไมคุณชอบบ่นว่าอยากปั้นซัพสีแดง
ก็กูไม่มีเพชรไปสุ่มนิกะแชงเหมือนพวกมึงไงเล่นโหดๆอ่ะไอ้เหี้ย
คุณเป็นอะไรกับไอ้พวกสีเขียวมากปะ
ก็เพราะไอ้พวกสีเขียวไงเหี้ยแม่งออกมาตัวโหดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่งแบบออกมาตัวบักๆอย่างเงี้ยนิกะอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยต่อยหมัดเหี้ยอะไรไม่รู้แชงก็แทงอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์
เออ เออไอ้ชิ้นนิดเดียวเอง
กูขึ้นในเดทไม่ได้เพราะว่าพวกมันไงเพราะก่อนอันนี้กูเล่นสีฟ้าไง มึงปล่อยกูไปดิกูจะเล่นสีแดงไอ้สัตว์กูจะไปปั้นสีแดงปั้นคิงอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย ขาหลิวตุงแม่งทีเดียวตายอ่ะไอ้เหี้ย เอาโอเคนะครับวันนี้อยู่เกม One Piece Bounty Rush อยู่กับนัทมัสยิดนะครับวันนี้ผมจะอธิบายเรื่องซับแล้วกันนะครับโอเคเราจะไม่พูดอะไรกันมากนะครับซับผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่า ผมมาบ่นอ่ะผมมาบ่นกับคนดู เวลาไลฟ์อ่ะผมบ่นทุกวันเลยนะว่าผมอยากทำสีแดงอ่ะ แต่ว่าทั้งๆที่แบบสีแดงอ่ะขาดอีกประมาณตั้ง3ตัวและตัวที่ขาดอ่ะก็คือ Legend ก็คือโซโลเดสแล้วก็ รอบุก และอันนี้อีกก็คือโซโลเอ็กอีกครับดูดิดูตัวที่ขาดไปหาโคตรยาก และไหนต้องมาปั้นให้มันเป็นร้อยอีกนะครับโคตรยากแต่ทำไมผมถึงอยากทำ สีแดงมากที่สุดนะครับผมจะอธิบายให้ฟังนะครับดูสีเขียวนะ ขาดแค่โซโลขาดแค่ฟีบุก ก็ได้ละ สีฟ้าอีกก็ครบ7แท็กแล้วแต่ทำไมผมถึงไม่ปั้น2สีนี้นะครับผมอยากปั้นสีแดงที่สุดทั้งที่แบบ ความยากในการปั้นน่ะแม่งยาก ใช่แล้วแบบไอดีคนอื่นน่ะจะง่าย ใจดีผมไม่ยากเพราะว่าผมขาดตัวนะครับขาดนี่เดี๋ยวให้ดูก่อนนี่ขาดโซโลเอ็ก ขาดโซโลเดส ขาดรอบุกเนี่ยขาด3ตัวเนี้ยที่ผมโคตรอยากได้เลยผมบ่นทุกวันผมอยากได้3ตัวนี้แล้วก็อยากทำสีแดงอันผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมผมถึงอยากทำสีแดงนะครับเรามาดูกัน ไปดูที่ EX สีเขียวดู นิกะ ไอ้เหี้ยมันมาคนสุ่มทั้งเซิร์ฟไอ้สัตว์ แล้วไปดูแชง ตอนมันมาการหยิบก็มาสุ่ม คนแบบสุ่มทั้งเซิร์ฟเหมือนกัน ไอ้ที่นี่ก็เก่งอยู่ คือเราจะพูดถึงแบบ EX สีเขียวนะ โรเจอร์ยุคสมัยนั้นน่ะยุคสมัยแบบก่อนหน้านั้นน่ะ แม่งก็แบบ meta เอาง่ายๆนะว่าสีเขียวอ่ะ meta แบบ ทุกครั้งที่แม่งมาเป็น meta ตลอดเนี่ยเซเฟอร์ก็เก่ง โอดิ้งยังแบบพอลดหลั่นเล่นไม่ได้บ้าง อันนี้พูดถึง EX นะครับดูดิ คือเอาง่ายนะช่วงที่มันมาเนี่ยมีแต่ตัว bug มันมาที่ไรมัน bug ตลอดแชงก็ bug ไอ้ที่นี่ก็ bug คือแบบเอาง่ายว่าสีเขียวมันมีแต่ตัว bug อ่ะ คือแบบ แม่งแบบมันจะเก่งเกินไปบางทีแม่งแบบแม่งมาแล้วแม่งเก่งเกินไป ฉะนั้นผมเลยเป็นเด็กขี้แค้น คือแบบคนส่วนใหญ่แม่งแบบชอบสีเขียวฉะนั้นผมจะแบบมาฆ่าสีเขียว กูเกิดมาเพื่อแบบฆ่าคนกูเกิดมาเพื่อฆ่าพวกแม่งกูจะฆ่าพวกแม่ง เรามาพูดถึงอะไรตัวที่แบบคอยฆ่าแล้วพูดถึงเรื่องธาตุใช่ไหม นี่ครับมาดูตรงนี้ครับสีแดงฆ่าสีเขียว ฉะนั้นแล้ว ผมจะปั้นสีแดงที่ผมบ่นอยากปั้นสีแดงเป็นประจำเพราะว่ากูจะฆ่าสีเขียวจะไล่ฆ่าแม่งหมดเนี่ย คิงเนี่ยฆ่านิกะไหม ดูดิอยู่คิงอยู่ไหน คิงลูกอยู่ไหนคิง แต่ว่าง่ายที่ผมอยากปั้นสี แดงเพราะว่า กูต้องการที่จะฆ่าไอ้พวกสีเขียวเพราะว่าแบบมันเกินหน้าเกินตามาทีไรก็แบบ คนแบบ เอาเพชรสุ่มแม่งตลอดอ่ะแบบเนี่ยดูดินิกงนิกาอย่างเงี้ยคนแบบ บางทียอมแบบเติมเงินน่ะแบบเหี้ย ไม่ได้ผมจะมาเพื่อฆ่าสีแดงและสีแดงครับ คือบอกงี้ก่อนสีฟ้าเป็นสีที่แบบว่า ตก meta บ่อย สีเขียวเนี่ยจะแบบ meta ตลอด สีแดงแม่งอยู่กลางๆเว้ยเอาง่ายว่า แม่งคุ้มกับการปั่น มันอยู่แบบกลางๆอะไรเงี้ยแบบ อยู่กลางๆอ่ะเหี้ยแบบไม่ได้อะไรมากอ่ะไม่กากเกินไม่อ่อนไม่โหดเกินอะไรเงี้ยอยู่กลางๆเล่นได้ตลอดเล่นได้ทุก meta ดู ไอ้ที่เนี่ยมันมาเป็นปีแล้วเนี่ยบิ๊กมัมมาเป็นปีแล้วยังเล่นได้นะครับ โซโลก็ยังเล่นได้นะว่า เล่นดีด้วยแหละ เอาง่ายว่า ไงแล้วผมก็จะไม่ลดละ การทำแผนการปั้นสีแดงครับเพราะว่า สีแดงแม่งแบบ กลางอ่ะมันเป็นสีที่แบบค่อนข้างที่จะกลางอ่ะ มันแบบเป็นสีที่แบบ กลางของห่วงโซ่อาหารฉะนั้นแล้ว สีเขียว เราเจอกันนะ คือแบบ เขียวแม่งเกินหน้าเกินตาไงกูหมั่นไส้ไง สีเขียวผมก็พร้อมปั้นนะจริงๆแล้วดูดินี่ก็เวล90กว่า 90กว่าอันนี้ก็100แล้วด้วยครับรีเจนด้วยซ้ำ อันนี้ก็100ครับ เนี่ย คือมันพร้อมปั้นหมดเลยแต่ว่าผมไม่ปั้น กูจะเอาสีแดงซึ่งยากมากครับอันนี้เพิ่ง100นี่ยังไม่100เลยครับ อันนี้ก็ ใกล้100แล้วแหละ อันนี้ก็ยังไม่100เลยเห็นไหม คือตัวมันไม่100เยอะแต่ไม่เป็นไรผมก็จะอดทนและปั้นสีแดง คือแบบกูบ่นทุกวันเลยกูบ่นว่าอยากปั้นสีแดงและ ตั้งแต่เดือนตั้งแต่แรงซีซั่นหน้าเป็นต้นไปนะครับผมจะเอาตัวสีแดงไปเล่นให้ครบทุกตัวเลยนะครับไปเล่นแรงอ่ะไปเล่นติดอันดับอ่ะอันเนี้ย เห็นอันนี้ไหม นี่เราไปปั้นตัวละครใช่ไหมแล้วมันจะได้ ชิ้นส่วนในการทำ overboost นะครับ10เศษอ่ะติด top 100อ่ะ อันนี้ผมติดอันดับ6ใช่ไหม มันก็จะได้เป็นอันนี้ครับ10เศษ เอาไว้ทำมันต้องเล่นตัวละประมาณ10เดือนนะถ้าเป็น4ดาว ต้องเล่นตัวละประมาณ10เดือนครับซึ่งมันนานมากฉะนั้นผมจะเริ่มทำตั้งแต่ซีซั่นหน้าเป็นต้นไปเลยนะครับซึ่งมันยากไหมมันก็ยากแหละต้องเล่นประมาณ ซีซั่นละ10กว่าตัวและตัวตัวหนึ่งเนี่ย100,000 200,000แต้มครับก็ยังไม่อยู่เลยบางตัวแบบทะลุไปกว่านั้นอีก แต่ไม่เป็นไร เราก็จะลุยมันต่อไป เพื่อให้ดีเราฟู และกูเกิดมาเพื่อฆ่าสีเขียวเท่านั้นแหละ ใช่แค่นั้นแหละก็ไม่มีอะไรมากหรอก แต่คือผมก็จะบอกแผนการว่า ผมจะปั้นสีแดงแบบเต็มกำลังนะครับตอนนี้จะ มาปั้นแล้ว ใช่ประมาณนี้แล้วกันแต่ไม่ยังขาดอีกตั้ง3ตัวโซโลบุกโซโลเอ็ก แล้วก็รอบุกเอ้ยไม่ใช่โซโลบุกโซโลเดดโรซ่าโซโล เอ็กแล้วก็ รอบุกแค่นั้นแหละไปเราจะปั้นสีแดงแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากไปละ